ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นข่าวช่วงเช้าของวันนี้ครับกับประเด็นแรกครับเมื่อทางด้านสื่อของทางด้านประเทศเกาหลีใต้ครับได้ออกมาตีข่าวครับว่าทางด้านอเล็กซานเดร์กาม่าอาจจะยกไปคุมทัพแดกู เอฟซี เลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านแดกู เอฟซี ครับทีมในศึกเคลีกเกาหลีใต้ครับได้ประกาศแยกทางกับทางด้านดียองกึนกุนซือของทีมอย่างเป็นทางการและในขณะเดียวกันครับเว็บไซต์ของทางด้านฟุตบอลนิวรายงานว่าอเล็กซานเดร์กาม่าเอ็กโค้ชของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีลุ้นที่จะเสียบแทนเลยครับอย่างไรก็ตามครับกุนซือวัย 48 ปีครับได้พาเดกูจบอันดับที่ 3 ของตารางเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่กลับพาทีมพลิกล็อกแพ้ทางด้านชุนนำดากอนครับทีมจากเคลีก 2 ชวดคว้าแชมป์โคเรียน FA ครับพร้อมกับโควต้า AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบแบ่งกลุ่มอย่างน่าเสียดายครับก่อนที่จะแยกทางกับทีมในที่สุดแหละครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านสื่อของทางด้านฟุตบอลนิวครับรายงานว่าอเล็กซานเดร์กาม่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่มีโอกาสเข้ามาทำหน้าที่แทนครับหลังจากเจ้าตัวเพิ่งแยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและโพสต์อำลาการทำงานในเมืองไทยแล้วด้วยแหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านอเล็กซานเดร์กาม่าครับเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในไทยครับเมื่อคว้าแชมป์ไปทั้งสิ้น 12 รายการนับตั้งแต่ย้ายเข้ามาคุมทีมครั้งแรกให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงกลางฤดูกาล 2014 ต่อด้วยลีโอเชียงรายยูไนเต็ดและเมืองทองยูไนเต็ดรวมถึงยังมีโอกาสคุมทีมชาติU23 อีกด้วยเลยครับสำหรับทางด้านอเล็กซานเดร์กาม่าสำหรับประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับกับความท้าทายใหม่ของทางด้านอเล็กซานเดร์กาม่าเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับหลังจากที่มีข่าวว่าทีมในเจลีกครับให้ความสนใจที่จะดึงตัวเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ ทอดสนิทดาวรุ่งของเมืองทองยูไนเต็ดล่าสุดครับคุณพ่ออำนาจทอดสนิทคุณพ่อของเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ ทอดสนิทดาวรุ่งของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดได้ออกโรงครับยืนยันยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆมาจากทีมจากเจลีกเลยครับอย่างไรก็ตามครับเจ้าแบงค์ปุรเชษฐ์ ทอดสนิทแข้งอนาคตไกลของทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดถือว่าเป็นนักเตะที่แจ้งเกิดได้อย่างงดงามไม่น้อยไกลการลุยศึกไทยลีกฤดูกาล 2021 ครับซึ่งเป็นการเล่นไทยลีกหนแรกของเจ้าตัวในตำแหน่งกองกลางจนมีข่าวเชื่อมโยงว่าสโมสรในศึกเจลีกกำลังให้ความสนใจแหละครับอย่างไรก็ตามครับคุณพ่ออำนาจทอดสนิทคุณพ่อของเจ้าแบงค์ครับได้ออกมายืนยันเลยครับในฐานะของคนเป็นพ่อขอยืนยันว่าครอบครัวของตัวเองรวมถึงตัวลูกชายยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆมาจากทีมในลีกแดนประดิบของเจลีกครับหลังมีสื่อบางสำนักเสนอข่าวว่าเจ้าแบงค์จะได้เป็นนักเตะรายที่ 4 ของเมืองทองที่ได้ไปร่วมทัพเจลีกต่อจากทางด้านชนาธิปสงกระสินธีรศิลป์แดงดาและทางด้านธีราทรบุญมาทันที่เคยสวมเสื้อกิเลนผยองก่อนจะได้ไปวาดลวดลายในเจลีกเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับคุณพ่ออำนาจครับก็ได้ออกมายืนยันครับว่าเห็นข่าวก็แล้วก็งงเหมือนกันครับไปเอาข่าวมาจากไหนหากเป็นข่าวจริงผมและลูกชายต้องทราบแน่นอนถึงตอนนี้ผมบอกแค่ว่าเจ้าแบงค์จะยังเล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ดต่อไปอย่างแน่นอนส่วนอนาคตจะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนได้หรือไม่ ก็แล้วแต่อีกเรื่องครับแต่ตอนนี้ขอทำหน้าที่กับเมืองทองให้ดีที่สุดก่อนเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่การท่าเรือ เอฟซีครับเมื่อโค้ชอุ๊ดสารวุฒิพันธ์กุนซือใหญ่ของการท่าเรือ เอฟซีจับลูกทีมสิงห์เจ้าท่าฟิตร่างกายเต็มพิกัดหลังมองว่าในเลกที่2จะต้องเจอกับโปรแกรมสุดดีทั้งไทยลีก1และฟุตบอลถ้วยอีก2รายการและขณะเดียวกันครับทางด้านมาดามแป้งนวลพรำรับซ้ำประธานสโมสรออกมายืนยันอีกครับว่าในเลกที่2นี้จะไม่เสริมแข้งบิ๊กเนมเข้ามาสู่ทีมแน่นอนเชื่อว่าขุมกำลังที่มีอยู่เพียงพอที่จะทำผลงานที่ดีได้เลยครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านสยามสปอร์ตครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้รับการเปิดเผยจาก2คีย์แมนการท่าเรือ เอฟซีทั้งกุนซือและประธานสโมสรเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของทีมในการสู้ศึกไทยลีก1ในช่วงเลกที่2ครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านโค้ชรุตสารวุฒิพันธ์ครับก็ได้ออกมายอมรับเปิดเผยครับว่าแผนที่วางไว้ขณะนี้นอกจากเรื่องของเทคนิคเลยครับสิ่งที่ต้องเน้นเต็มที่ก็คือเรื่องของสภาพความฟิตของนักเตะเนื่องจากเลกที่2ของฤดูกาล 2021 ทุกทีมจะต้องเจอกับเกมที่หนักเตะจีทั้งไทยลีก1และฟุตบอลถ้วย2รายการหากร่างกายไม่ฟิตก็จะมีปัญหาได้เลยครับอย่างไรก็ตามครับส่วนทางด้านมาดามแป้งนวลพรำรับซ้ำประธานสโมสรครับก็ได้ออกมายอมรับเปิดเผยเช่นกันครับว่าทีมจะไม่เสริมทัพใครเข้าสู่ทีมเลยครับโดยเฉพาะกลุ่มนักเตะของบิ๊กเนมในช่วงเลกที่2ทั้งนี้เชื่อว่านักเตะที่มีอยู่ในทีมจะเพียงพอทำผลงานที่ดีออกมาได้อย่างแน่นอนแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับมากันที่หนองบัว พิชญ เอฟซีครับเมื่อทนายโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลกุนซือใหญ่ของทีมพญาไก่ชนหนองบัว พิชญ เอฟซีทีมอันดับ 8 ของตารางไทยลีกหลังจบเลกแรกครับยังต้องรอลุ้นว่าเปิดเกมนัดแรกของเลกที่ 2 จะสามารถใช้งาน 2 กองหน้าตัวเก่งอย่างทางด้านบาร์ลอตทาเรดี้ที่เพิ่งคว้าตัวมาร่วมทีมและทางด้านแฮมิลตันโซเลสดาวซัลโวของทีมได้หรือไม่เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับได้ออกมายอมรับเรื่องนี้ครับว่าในรายแรกของบาร์รอตทาเรดี้จะต้องกักตัวและกว่าที่จะได้มาร่วมซ้อมกับทีมก็เกือบที่จะสิ้นเดือนธันวาคมในขณะที่แฮมิลตันก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับซึ่งอาจจะส่งผลต่อให้ทั้งสองคนฟิตไม่เต็มร้อยและไม่พร้อมลงสนามในเกมแรกของเลกที่2อย่างไรก็ตามครับทางด้านโค้ชวังก็ยังได้เปิดเผยอีกว่าทางทีมงานครับก็พยายามวางโปรแกรมและดูแลอาการบาดเจ็บของทางด้านแฮมิลตันอย่างเต็มที่รวมถึงเซตโปรแกรมการซ้อมให้กับทางด้านบารอตเทอรี่และในขณะที่เขาอยู่ในช่วงกักตัวครับให้ดูแลตัวเองเป็นที่ร้อยแต่หากทั้งสองรายยังไม่พร้อมฟิตเต็มร้อยก็ได้เตรียมหาแนวทางการแก้ไขไว้ได้เช่นกันเรียกได้ว่าเพื่อความไม่ประมาทแฟนบอลไม่ต้องเป็นห่วงโดยหวังว่าจะช่วงเวลาที่เหลืออยู่นั้นครับจะสามารถทำให้นักเตะทั้งสองรายพร้อมมากที่สุดเพื่อโอกาสลงสนามช่วยทีมแหละครับและสำหรับทีมหนองบัว พิชญ เอฟซีครับจะมีโปรแกรมลงสนามไทยลีก1นัดแรกของลีกที่ 2 วันเสาร์ที่ 8 มกราคมจะออกไปเยือนทีมของเคียสมุทรสมุทรปราการซิตี้ที่เพิ่งเปลี่ยนกุนซือเวลา 18 นาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ประเด็นของทีมชาติไทยครับเมื่อเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาตีข่าวครับว่าทางด้านมาโน่ โพลกิ้งอาจจะทุบสถิติของทางด้านปาร์คอังซอเลยครับโดยในอย่างไรก็ตามครับเกมรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายการ AFF Championship 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ทีมชาติไทยของเราผ่านเข้าไปถึงรอบตัดเชือกกับเวียดนามแชมป์เก่าเมื่อครั้งที่ผ่านมาครับโดยเกมรอบรองชนะเลิศที่ไทยจะพบกับเวียดนามทำการแข่งขันกัน2นัดที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์จึงจะทำการแข่งขันกันในวันที่ 23-26 ธันวาคมนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับทางด้านปาร์คอังซอครับกุนซือชาวเกาหลีใต้วัย 64 ปีครับเข้ามาคุมทีมชาติเวียดนามตั้งแต่ปี 2018 พาทีมประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและขณะเดียวกันที่ทางด้านมาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยที่เข้ามาคุมทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในส่วนของสถิติของกุนซือชาวเกาหลีใต้ในการคุมทีมพบกับทีมชาติไทย 5 เกมถือว่ายอดเยี่ยมครับเพราะไม่เคยพ่ายกับทีมชาติไทยแต่ใน 5 เกมก็ชนะกันเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นที่เหลือเสมอกันไป 4 เกมเสมอแบบไม่มีสกอร์ถึง 3 เกมด้วยกันเลยครับและอย่างไรก็ตามครับใน 5 นัดในการพบกับทีมชาติไทยครับเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนไปถึง 3 รายประกอบไปด้วยในการแข่งขัน 23 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2019 ที่กัมพูชาอเล็กซานเดร์ กาม่าเป็นกุนซือคุมทัพครับและฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานครับคิงคัพ 2019 โค้ชโตยศิรศักดิ์ยอดญาติไทยก็เป็นคนคุมทัพและฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ฟุตบอลซีเกม 2019 เป็นอากิระนิชิโนะที่คุมทัพทีมชาติไทยแหละครับอย่างไรก็ตามการสถิติของทางด้านปาร์คอังซอที่เคยคุมทีมเจอกับไทยครับ5นัดชนะไป 1 เสมอไป 4 เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2019 ไทยเสมอกับเวียดนามไป 0-0 ในศึกฟุตบอล 22 ปีชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศกัมพูชา วันที่ 5 มิถุนายน 2019 ครับทีมชาติไทยแพ้กับเวียดนาม 1-0 ในศึกฟุตบอลคิงคัพที่บุรีรัมย์วันที่ 5 กันยายนครับทีมชาติไทยเสมอกับเวียดนามในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ครับวันที่ 19 พฤศจิกายนครับ 2019 เวียดนามเสมอกับไทยในฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 และวันที่ 5 ธันวาคม 2019 เวียดนามเสมอกับทีมชาติไทย 2-2 ในศึกฟุตบอลซีเกม 2019 รอบแรกที่ฟิลิปปินส์แหละครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ